สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 นะคะ ก็นึกว่าชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสได้กลับมาทักทายเพื่อนๆชาว Zone4 ซะแล้ว หลังจากที่เกมปิดให้บริการในเดือนมีนานะคะ ซึ่งตอนนี้เดือนพฤศจิกา อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะว่าเกม Zone4 เกมที่เรารักกำลังจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งกับค่ายใหม่ คือค่าย Good Game นะคะ ซึ่งเป็นค่ายเกมในเครือ True Corporation ก็วันนี้พอลล่าจะมาแนะนำ Official Website นะคะ แล้วก็ Official Fanpage ของ Zone4 คือ Zone4 ที่จะกลับมาเปิดใหม่ครั้งนี้ก็คือใช้ชื่อว่า Zone4 No Limit นะคะ สามารถเอาคำนี้ไป search ใน Google ได้เลย ซึ่ง Official Website ของเขาก็คือ zone4.gg.in.th นะคะ ก็เข้ามาติดตามข่าวสารได้ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมกับค่าย Good Game นะคะ ก็มาสมัครตรงนี้ก่อน เป็น GG Passport นะคะ สมัครแล้วสามารถใช้ ID เดียวเนี่ย เล่นเกมในเครือ Good Game ได้ทั้งหมดเลย ก็เลือกสมัครแบบเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดนะคะ ถ้าจะดาวน์โหลดตัวเกมหรือดาวน์โหลดอะไรเนี่ย พอลล่าแนะนำว่าให้เข้ามาดาวน์โหลดที่นี่เท่านั้น อย่าไปหลงเชื่อดาวน์โหลดตัวเกมจากเว็บไซต์อื่นนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่า Zone4 ยุคก่อนที่เปิดกับค่ายเก่าเนี่ยจะมีปัญหาแฮ็กเยอะมาก ดังนั้นการจะดาวน์โหลดอะไรเนี่ย ขอให้โหลดที่เว็บไซต์นี้เท่านั้นนะคะ Official Website เท่านั้น เพื่อป้องกันโปรแกรมดักหรือแอบแฝงดูข้อมูลในคอมของเรานะคะ และนอกจากจะมี Official Website แล้วก็ยังมี Facebook นะคะ Official Fanpage ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พิมพ์คำว่า Zone4 แล้วก็กดค้นหาเนี่ย ก็จะให้สังเกตรูปนะคะ กับพื้นหลังอ่ะ มี Good Game อะไรประมาณเนี้ย หน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีกิจกรรมด้วยให้กดไลค์และแชร์แจกของอะนะคะ ก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมกับทางทีมงานกัน ซึ่งตอนนี้เพจยังมีคนกดไลค์น้อยมากแค่ 7,000 กว่าคนเอง ก็เกมที่เรารักนะคะ ที่เรารอคอยเนี่ยกำลังจะกลับมาเปิดแล้ว ก็อยากให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการบอกทีมงานว่าเนี่ยเกมนี้เรากำลังรอคอยอยู่จริงๆนะ เพราะว่ากำหนดเปิดเกมเนี่ยยังไม่มีกำหนดแน่นอนนะคะ แต่พอลล่าคิดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละ ไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแหละ น่าจะได้เล่นกันแน่นอน ก็ ขอให้เตรียมตัวเตรียมตังไว้ได้เลยนะคะ และพอลล่าก็คิดว่า คงจะมีคลิปเกี่ยวกับเกมเปิดใหม่แน่นอนก็ขอให้ ติดตามชมกันอาจจะมีลงทุนเปิดไข่เปิดนู่นเปิดนี่อะไรให้ดูนะคะ ค่ะไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Zone4 No Limit นะคะกับค่าย Good Game เจอกัน ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ค่ะกับ SuperPauLa นะคะ ก็คงจะเป็น ZM เหมือนเดิม ใช้ชื่อเดิมนะคะ แต่ประจำทาวไหนเนี่ยยังไม่แน่ใจ ก็ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้ง ในYouTube อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ขอให้กดติดตาม Channel ของ SuperPauLa ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ